สำหรับการรับชมช่องฟรีทีวีใหม่ในยุคดิจิตอลมีอย่างไรบ้างมาดูกันครับ รับชมแบบคมชัดด้วยระบบดิจิตอลมี สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง ทีวีเครื่องเดิมของคุณมีอยู่รุ่นไหนก็ได้ เชื่อมต่อกับกล่องรับสัญญาณดิจิตอลที่มีสัญลักษณ์ดิจิตอลทีวีและสติกเกอร์กสทช โดยใช้ร่วมกับเสาอากาศก้างปลาหรือเสาหนวดกุ้งก็สามารถรับชมได้แล้วครับ วิธีที่ สอง ทีวีรุ่นใหม่มีภาครับสัญญาณดิจิตอลอยู่ในตัว ที่มีสัญลักษณ์ดิจิตอลทีวีและสติกเกอร์กสทช ที่ตัวเครื่องเพียงเชื่อมต่อกับเสาอากาศก้างปลาหรือเสาหนวดกุ้ง แค่นี้ก็สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้เลย รับชมผ่านระบบอื่นๆ ทางเลือกคือ รับชมผ่านระบบดาวเทียม เคเบิล แต่วิธีนี้จะรับชมช่องรายการได้สูงสุดเพียง สามสิบหก ช่อง ส่วนความคมชัดและอัตราส่วนของภาพนั้น ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการโทรทัศน์ดาวเทียม และเคเบิลแต่ละรายครับ